ตอนนี้แต่ละฝ่ายก็เดินเพียงเอาตัวรอดเท่านั้นแต่ละพรรคเดินเกมเพียงแค่เอาตัวรอดเท่านั้น นะครับตอนผมพูดบอกว่ามีการเคลื่อนไหวทหารที่ผิดปกติแรกๆบางคนว่ามันเป็นไปได้เหรอตอนนี้เป็นไงฮะ จริงป่ะฟลุกก็ป่ะ นะฮะจู่ๆใครจะไปเชื่อ นะฮะครม.ชุดแดงกลับกลายเป็นเสื้อเหลืองเหลืองอ๋อยนะไม่ใช่เหลืองธรรมดาเหลืองอ๋อยเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองแหละที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณนะฮะแล้วก็รัฐบาลของเขาที่มีของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนะฮะ ทางอนุทิน นะฮะแล้วก็ลูกของบรรหารศิลปอาชาเข้าไปร่วมรัฐบาลตอนนี้เขาปรับกลยุทธ์ที่น่าสนใจ
นะ นายกครับ
โยนไปถึงตรงนู้นเลยค่ะท่านนายกขาเชิญค่ะ
ตุ้ม
พี่นักข่าวบอกชื่นใจค่ะ
ต้นไม้มันบังเหรอ
เชิญค่ะ
โอ้ นี่
โยนขึ้นฝั่งไปเลยได้เลยค่ะโยนขึ้นฝั่งเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ขอบพระคุณมากมากเลยค่ะเชิญค่ะเชิญท่านรัฐมนตรีค่ะเราเลยค่ะ
เอาสระนี้พอนะอย่าข้ามไปสระนู้น
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาตรงไหนตรงไหนลุงป๊อต
เชิญเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะแรงดีมากเลยค่ะ
ไม่
ว้าวขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้โห บิ๊กทิน
เอากล้องตัวไหนดีเอากล้องตัวไหนดีท่านรัฐมนตรีบอกเชิญเลยค่ะ
โอ้โห
เชิญเลยค่ะ
แรงผู้หญิงฮึบ
โอเค
นี่
เชิญเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับแต่ละท่าน
ไม่น่าเชื่อนะคะพลังล้นเหลือจริงๆเลยนะคะโอเคค่ะเป็นพลังล้นเหลือ
วันนี้พรรคพลังประชารัฐของขอประกาศตัวเองว่าเราขอเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมทันสมัย ที่มีอุดมการณ์แน่วแน่ในการปกป้องสถาบันและบริหารเศรษฐกิจที่ทันสมัยเพื่อสร้างชีวิตที่สดใสให้กับคนไทย ทั้งประเทศ 66 ล้านคนด้วยสโลแกนใหม่ปกป้องสถาบันทันสมัยเศรษฐกิจมีชีวิตที่สดใส เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งอีกไม่นานพรรคจะได้ประกาศรายละเอียดทั้งหมดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งต่อไป
ถ้ากูผ่านรัฐบาลนี้ไปได้ ตายไปตกนรก ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วล่ะมึงเอ้ย เพราะอะไรน่ะเหรอ ปากกัดตีนถีบขั้นสุด ดิ้นรนขั้นสุด รู้ยังสวรรค์กับนรกอ่ะ มันต่างกันยังไง 22 กูบอกให้มึงกา มึงก็ไม่กา นั่นแน่กูรู้นะ ว่ามึงแอบกาส้มกาแดง ไม่ร้องนะคะ ไม่ร้อง สู้ๆกันนะทุกคน
ปิดสวิตช์3 ป.คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมกัน
เศรษฐกิจไทยวันนี้หนักจริงๆครับ ตลาดนัดคนซื้อก็แทบไม่มีพ่อค้าแม่ค้าขายให้กันเอง แล้วมาดูตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับ มึงดู โอ้โห 1,373 จุดครับ แล้วคุณดูอะไรนี่ครับ แดงหน้ากระดาน มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเราวะ ตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์นะครับอ่อนลงมาค่าเงินบาทแข็งขึ้น
ตอนนี้เราเห็นเรื่องของการปรับรัฐมนตรีนะที่ผ่านมาไม่ปรับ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 สุดท้ายก็ไปเจอทักษิณชินวัตรนะฮะและสุดท้ายก็จะมีการปรับรัฐมนตรี นะครับกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะฮะที่เราควรจะศึกษานะครับเป็นกลยุทธ์ทางการเมือง ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือกำลังจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นมีการเคลื่อนไหวของทหารที่ผิดปกติและผมเรียนเสมอว่าอะไร ก็เกิดขึ้นได้และมีการตั้งกองบัญชาการ นะครับที่เรียกว่ากองบัญชาการต่อต้านการรัฐประหารเกิดขึ้นซึ่งมีผู้กองคนหนึ่งนะเป็นนักการเมืองเป็นผู้ขันอาสาจะรับผิดชอบในเรื่องนี้จะเป็นคนจัดการเอาเงินไปให้ทหารหน่วยคุมกำลังโน่นนี่นั่นเขาก็วางเข้าไป นะครับซึ่งก็เป็นข่าวลือที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันก็มีการจะปรับคำตรีนะครับจู่ๆอุงอิงนะฮะสามพี่น้องอ่ะโอ๊กเอิร์กนะฮะอิงเอมเนี่ยก็ปรากฏว่าเอาเงินไปบริจาคให้ทาง โรงพยาบาล นะฮะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะก็เอาไปบริจาคให้จู่ๆก็บอกว่าครม.ก็ใส่เสื้อเหลืองขึ้นมาอย่างกระทันหัน Voice TV ก็เลิกอย่างกระทันหันการปรับคำตรีครั้งนี้ก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ก็จะเป็น อดีตราชองครักษ์คนสำคัญ นะครับเข้าไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองประเด็นลักษณะอย่างนี้มันยังไงกันแน่วะ น่าสนใจ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสิ่งที่เกิดขึ้น 3-4 ประการตอนนี้เนี่ย นะฮะก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองนะที่ทักษิณเดินเกมหมอบยอมศิโรราบนะไม่สู้ นะครับ ว่าตอนนี้สิ่งที่ทุกท่านเห็นหุ้นส่วนเห็นนะ ไม่มีเสื้อแดงละ พรรคเพื่อไทยไม่ใช่เสื้อแดงนะ เปลี่ยนจากเสื้อแดงกลายเป็นเสื้อเหลืองคณะรัฐมนตรีทั้งหมด จากคนใส่เสื้อสีน้ำเงินใส่เสื้อสีฟ้าใส่เสื้อสีแดง ตอนนี้กลายเป็นสีเหลืองหมดนะ อย่างน่าเหลือเชื่อนะ Voice TV เป็นสื่อที่พูดได้ง่ายว่าอยู่ตรงข้ามสถาบันมาโดยตลอดนะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้ปิดกิจการ นะครับสามพี่น้องตระกูลชินวัตรก็เอาเงินไปมอบให้กับโรงพยาบาลในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ ในขณะที่การปรับคำตรี ก็มีการปรับคำตรีขึ้นมานะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันเป็นแบบนี้เพราะเขาเดินเกมหมอบ นะครับทำไมเดินเกมหมอบก็ผมเรียนมาตลอดไง ว่าสถานการณ์ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับ เงียบ สงบ สงัด ตอนนี้เข้าสู่โหมดสุดท้ายคือสงัดผบ.เหล่าทัพเงียบกริบ ผู้บัญชาการทัพบกทัพเรือทัพอากาศเงียบกริบ ผู้บัญชาการทหารบกครั้งสุดท้ายถูกถามเรื่องของการรัฐประหารไม่ตอบเรื่องนี้ ก็เลยเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้ตามมาเรื่อยๆ นะครับสังเกตไหมฮะแม้กระทั่งภูมิธรรมเนี่ยอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะเป็นกรรมการกลางในการบริหารของพรรคคอมมิวนิสต์นะโอ้โหติดตาสัญลักษณ์ ล้อ9ล้อ10ที่หน้าอกเลย ภูมิธรรมคราวนี้ใส่เสื้อเหลือง หมวกสีฟ้า นะ โครงการจิตอาสา904แปลกนะ แปลกเลย การเมืองมันเปลี่ยนฟลิปปิ๊บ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  Voice TV ที่โจมตี นะมาโดยตลอดนะฝั่งขวา สถาบัน นะแซะมาโดยตลอดปรากฏว่าตอนนี้ ปิดตัว แบหน้าไพ่แบหน้าไพ่ออก สะท้อนให้เห็นอะไรทักษิณอยากอยู่ประเทศไทย ทักษิณอยากอยู่นอกคุก นะครับแล้วก็เดินเกมหมอบไม่เดินเกมสู้ นะครับ บางคนก็ถามเอาการเมืองแบบนี้มันจะเป็นยังไงหุ้นส่วนนะจริงๆแล้วอดีตที่ผ่านมามันสู้กัน คนเอาเจ้าคนล้มเจ้าเสื้อแดงกับเสื้อเหลือง แต่ปี49ตีกันฆ่ากัน ยิง M79 ใส่กันจำได้ไหมฮะปี49นะ ปี52เกิดการจลาจลกลางกรุงเทพมหานคร ปี53เผากรุงเทพโดยคนเสื้อแดง ปี56กบส.ออกเสื้อแดงออกปะทะกัน จนถึงปี57เข้าสู่การรัฐประหาร ตอนนี้การเมืองกลับตาลปัตรเสื้อแดงเลิกแดงหมดมาเป็นเหลืองหมด ใครใส่เสื้อส้มก็น่ากลัวอยู่นะ เพราะจะเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างจะโดดเดี่ยว ตอนนี้แดงกับเหลืองกลับมารวมกัน นะทักษิณหัน มาในฝั่งเหลืองนะครับบางคนบอกว่าโอ้ยสู้ไปกราบไปก็เป็นไปได้สู้ไปกราบไป นะครับสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะผมเรียนย้ำอีกครั้งนะ สถานการณ์ดีขึ้น แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับตอนนี้เศรษฐากำลังเตรียมที่จะทูลเกล้า นะครับบุคคลที่เป็นรัฐมนตรี ชุดใหม่ การทูลเกล้าชุดนี้มันเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากการเคลื่อนไหวของทหารที่ผิดปกติก็กลัวรัฐประหารนั่นแหละงั้นกำลังเดินเกมหนีรัฐประหาร นะ บางคนก็ไปพูดบอกว่าโอ๊ยผมเนี่ยพูดเรื่อยเปื่อยนะก็ดูแล้วกันนะพอจู่ๆสุทินเนี่ย นะฮะก็จะมีการ ยึดอำนาจทหารมานะฮะ ให้กับเศรษฐาเป็นคนสั่งการ แต่ถึงเวลาปุ๊บไม่เข้าครม.แต่วันดังกล่าวหลังจากที่ออกมาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะก็มีกระแสข่าวขึ้นมาทันทีว่าจะมีการจัดพิธี เดินขบวนสวนสนามราชวัลลภนะครับอย่างกระทันหันขึ้นมา ซึ่งจริงๆกำหนดจัดนู่นฮะ11 พฤศจิกายน มันก็อะไรก็เกิดขึ้นจากนั้นโอ้โหเหลืองเป็นแถวเลย <laughs> คลมคลมเหลืองเป็นแถวเลย นะไม่รู้ใครเดินยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงของประเทศไทยนะ ตอนนี้ประเทศยังคงสงบไม่มีคนได้รับบาดเจ็บล้มตายแม้แต่คนเดียวแต่เราก็รู้อยู่แล้วมันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นแต่ไม่รู้จะเปลี่ยนด้วยวิธีไหน เปลี่ยนด้วยวิธีอย่างไร จะยึดอำนาจไม่ยึดอำนาจจะรัฐประหารไม่รัฐประหารแต่เรารู้แล้วว่าเรารู้ว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่รู้มันจะเปลี่ยนแปลงวิธีไหน รัฐบาลที่มีเพียง34คนมั้งตอนนี้เขามี34คนเขาก็รู้ว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่เขาก็ไม่รู้มันจะเปลี่ยนแปลงด้วยวิธีไหน เปลี่ยนแปลงอย่างไร แต่เขาก็รู้เหมือนกันว่าทหารเคลื่อนไหวผิดปกติ นะฮะผบ.เหล่าทัพก็รู้เหมือนกัน นะฮะและรอสิ่งเดียว นะฮะ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างผมเรียนหุ้นส่วนนะ สภาวะเศรษฐกิจก็ตกต่ำนะฮะรัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ถึงแม้ว่าจะเกิดจะแฉกเงินดิจิตอลดิแต้วแล้วแต่เนี่ย นะฮะสุดท้ายก็มีคนติดคุกนะคอยดูนะคำตรีเนี่ยติดคุกคอยดูที่โบสถ์ไปเนี่ยอาจจะไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนอ่ะ พรรคเหลืองพรรคอะไรแล้วแต่เนี่ยนะพรรคสีน้ำเงินสีน้ำเงินพรรคลุงตู่ไปโหวตให้เนี่ยเดี๋ยวติดรัฐมนตรีที่ไปโหวตคอยดูนะฮะไปแก้โหวตแก้รัฐธรรมนูญอีกแก้รัฐธรรมนูญอีกนะบอกว่าจะเป็นการแก้ปลดล็อกไม่ให้มีการรัฐประหาร มันเลยเกมนั้นมาแล้ว ตอนนี้แต่ละฝ่ายก็เดินเพียงเอาตัวรอดเท่านั้นแต่ละพรรคเดินเกมเพียงแค่เอาตัวรอดเท่านั้น นะครับตอนผมพูดบอกว่ามีการเคลื่อนไหวทหารที่ผิดปกติแรกๆบางคนว่ามันเป็นไปได้เหรอตอนนี้เป็นไงฮะ จริงป่ะฟลุกป่ะ นะจู่ๆใครจะไปเชื่อ นะฮะครม.ชุดแดงกลับกลายเป็นเสื้อเหลืองเหลืองอ๋อยนะไม่ใช่เหลืองธรรมดาเหลืองอ๋อยเลย นะเอาละในหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองทักษิณเดินเกมหมอบ การเดินเกมหมอบแบบนี้ ยังจะมีปรากฏการณ์อะไรที่น่าสนใจหลายปรากฏการณ์ภายในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2567 นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่น ดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน